ปรอทวัดความเค็มของน้ำเกลือนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับงานปั้นหินลงสีนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำใช้เองแบบง่ายๆนะครับ ในการวัดความเค็มของน้ำเกลือนั้น จะเป็นการวัดค่าความถ่วงจำเพาะของน้ำเกลือนะครับ ซึ่งค่าความถ่วงจำเพาะนั้นเราจะใช้อ้างอิงกับ ความถ่วงจำเพาะของน้ำเป็นหลักนะครับ ที่ตัวปรอทจึงได้กำหนดความถ่วงจำเพาะของน้ำบริสุทธิ์ ไว้ที่เลข0ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมการสำหรับการทำปรอทวัดความเค็มของน้ำเกลือนั้น อันดับแรกก็คือน้ำเปล่าน้ำบริสุทธิ์นะครับ จะยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ1ขวด พร้อมด้วย อันดับที่2คือที่เราจะมาใช้ทำเป็นตัวปรอทก็คือหลอดกาแฟ ผมแนะนำให้ใช้หลอดแบบเดียวกันคือได้มาจาก เซเว่นนะครับ เป็นหลอดแบบนี้เลยครับ แล้วสิ่งต่อไปที่ต้องเตรียมก็คือตะปู1นิ้วนะครับจำนวนทั้งสิ้น6ตัวด้วยกัน และใช้เทปใสจำนวนเล็กน้อยนะครับ แต่ในที่นี้ผมไม่มีเทปใสก็เลยใช้เทปพันสายไฟมาใช้แทนนะครับ ใช้จำนวนเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นก็นำมาตัดออกให้เหลือหน้ากว้างประมาณสัก1เซนก็พอนะครับ จากนั้นก็นำหลอดกาแฟมาพับปลายด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ประมาณ1เซน และบีบให้แน่นเพื่อป้องกันน้ำเข้า จากนั้นก็ใช้เทปพันให้รอบนะครับ ด้านนี้จะต้องห้ามไม่ให้น้ำเข้าได้เลยนะครับ ให้นำตะปูขนาด1นิ้วที่เตรียมไว้มาใส่ทีละตัวนะครับ โดยตัวแรกให้นำด้านหัวใส่ลงไปก่อน ส่วนตัวที่2ให้ใส่ด้านแหลมลงไปนะครับ เพื่อให้มันไปอยู่คู่กันด้านล่าง ตัวที่3ก็นำด้านหัวใส่ลงไปก่อน ตัวที่4ด้านแหลมนะครับ ใส่ลงไป ตัวที่5ก็นำด้านหัวใส่ลงไปก่อน ตัวที่6นำด้านแหลมใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นก็เคาะเคาะเคาะให้มันไปอยู่ข้างล่างทั้งหมดนะครับ ให้นำไม้บรรทัดมาวัดจากปลายด้านที่พันเทปขึ้นไปนะครับ 16 เซนครึ่ง ณ จุดนั้นเราจะมาร์กเป็นตำแหน่งอ้างอิง เป็นโดยประมาณก่อนนะครับ ใช้ปากกาเขียนซีดีนะครับ มาร์กตำแหน่งเป็นจุดเล็กๆไว้ก่อนนะครับ นำไปหย่อนใส่ขวดน้ำที่เตรียมไว้นะครับเอาด้านที่พันเทปลงเพื่อหาตำแหน่งอ้างอิง ให้เรามองเทียบกับระดับผิวน้ำนะครับ จากในภาพจะเห็นว่ามีความคลาดเคลื่อนอยู่ให้เราจำตำแหน่งที่ผิวน้ำอยู่นะครับ เพื่อที่จะมามาร์กตำแหน่งที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเรามาร์กตำแหน่งที่คาดว่าจะถูกต้อง เสร็จแล้วเราก็นำมาทำการวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเรามาร์กได้ตรงตำแหน่งจริงหรือเปล่า จากในภาพจะเห็นว่าตรงระดับผิวน้ำแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นจุดอ้างอิงที่สมบูรณ์ เราจะยึดจุดนี้เป็นจุดแรกคือตำแหน่งที่0ดีกรีนะครับ จากนั้นให้ทำการขูดลบตำแหน่งที่เราเคยมาร์กไว้ครั้งแรกที่มีความคลาดเคลื่อนออกไป มาร์กตำแหน่งตรงจุดเริ่มต้นนี้ให้ชัดเจนนะครับ เราจะถือว่าตรงนี้คือ0ดีกรี จากนั้นทำการหาระยะ 11 หุนบนไม้บรรทัดนะครับ โดยในที่นี้ผมเริ่มที่เลข 5 นะครับ แล้วนับไป 11 หุน จะได้ที่เลข 6 กับอีก 3 หุนนะครับ 1 หุน 2 หุน 3 หุน 4 หุน 5 หุน 6 หุน 7 หุน 8 หุน 9 หุน 10 หุน และ 11 หุนครับ ให้ทำการมาร์กจากตำแหน่งเริ่มต้นบนหลอดนะครับมา 11 หุนตามที่เรามาร์กไว้บนไม้บรรทัด เราจะได้ระยะ 11 หุนบนหลอดนะครับณตำแหน่งนี้คือ 30 ดีกรี ในระยะ 11 หุนนี้ถ้าเราหารด้วย 3 จะได้ 3.6 หุน เท่ากับว่า 3.6 หุนคือ 10 ดีกรีนะครับให้เราแบ่งตำแหน่งเป็นช่วงละ 3.6 หุนไปเรื่อยๆเราจะได้จาก 0 10 20 30 ดีกรีนะครับ และนี่คือผลที่เรามาวัดเทียบกับปรอทจริงนะครับที่ความเค็ม 30 ดีกรี เมื่อเทียบกันแล้วจะมีความใกล้เคียงที่สุดนะครับ ขึ้นอยู่กับการมาร์กที่เที่ยงตรงของเรานะครับในการแบ่ง 3.6 หุนนั้นถ้าเรามาร์กตำแหน่งได้แม่นก็จะเที่ยงตรงครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ